สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Toro Tarot วิ่งเอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภแล้วถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับพฤษภสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะรวมถึงชาวสองด้วยสวัสดีทุกท่านนะคะก็ช่องของไข่จะเน้นเป็นดูแบบตะวันตกแต่ว่าถ้าสมมติว่าบางคนเออแบบอย่างอย่างบางคนอย่างเงี้ยไทยเป็นราศีหนึ่งตะวันตกเป็นอีกราศีหนึ่งที่อยู่ติดติดกันอย่างเช่นบางคนเมษบางคนพฤษภ สามารถดูสองราศีควบกันได้หรือรวมถึงลัคนาด้วยบางคนมีราศีอีกอันนึงลัคนาอีกอันนึงก็สามารถดูควบได้เพราะมันเป็นแรนดอมเราสามารถดูได้มากกว่าหนึ่งคลิปนะคะมันไม่ได้เป็นพลังงานเจาะจงที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งบางช่วงลัคนาจะตรงบางช่วงเดือนราศีนี้อาจจะตรงบางช่วงราศีแบบอาจจะตรงอะไรแบบนี้ก็ได้ ดูอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าเออมันลิงก์กับคุณหรือว่ารู้สึกสบายใจทีนี้พลังงานตรงนี้เอาพลังงานบวกมาให้เอา guideline มาให้สำหรับพฤษภในคลิปนี้ที่เป็นของเดือนธันวาคมนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะดูส่วนตัวก็ทักมาได้จองคิวได้เพราะตอนนี้คิวมาที่ต้นมกราเรียบร้อยแล้วไข่ปิดคิวโปรเก่าของธันวาเรียบร้อยแล้วปิดคิวของปี สองพันยี่สิบ เรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยทีนี้มาดูกันว่าพลังงานความรักในวันนี้ที่เป็นสำหรับคลิปธันวาคม ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภ พลังงานเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะมาดูซิ ความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภ สำหรับคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรบ้างในช่วงเดือนธันวาคม โอ้ ว้าว very soon very soon คือ clearly decide what you want to so that it comes to you now คือพลังงานตรงนี้มีพลังงานที่เป็น energy เรื่องราวเกี่ยวกับความรักที่อนาคตอันใกล้มีอะไรบางอย่างตรงนี้ที่พฤษภจะต้องตัดสินใจหรือคิดหรือประเมินสถานการณ์เช่นอย่างบางคนมีบางอย่างที่ความรักตัดสินใจว่าเหมือนแบบจะไปต่อหรือจะมีการพัฒนาหรือมีคอมมิตเมนต์ที่แบบ อีก step ข้ามขั้นขึ้นไปหรือเปล่าเพราะว่าพลังงานตรงนี้อ่ะมันมีพลังงาน engagement ในกองไพ่ด้วย engagement ตรงนี้คือบางคนน่ะถ้าไพ่นี้เป็นของคุณเลยตรงตัวเลยอ่ะมันคือบางคนพฤษภที่มีในเรื่องของการที่ว่ามีเกี่ยวกับชีวิตที่เป็นคู่เป็นคู่มั่นคู่หมายหรือว่าเป็นชีวิตคู่กันที่แบบว่าเหมือนคุณผ่านเลเวลต่างๆมาแล้วแล้วเป็นคู่ชีวิตแบบนี้แต่อีกในนึง engagement ของบางคนแล้วมากับ very soon หมายถึงบางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ว่าคุณจะต้องตัดสินใจกับใครบางคนว่าแบบจะสามารถที่จะ ไปต่อพัฒนาเหมือนคล้ายๆกับ up level ความสัมพันธ์ต่อไปได้ไหมเช่น คุยกันอยู่ขยับขึ้นมาเป็นแฟนหรือว่าพูดกันได้เต็มปากมากขึ้นนะอะไรแบบนี้ Your love life is ascending to a higher level of commitment นะคะ เออ พลังงานมีพลังงานสวยมากเลย เริ่มด้วยนางฟ้า ทีนี้พลังงานมาดูกันว่า พลังงานไพ่รวมในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง มาดูสิ พลังงานไพ่รวมในวันนี้ของชาวพฤษภนะคะ พลังงานไพ่รวมของชาวพฤษภในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง สำหรับคลิปธันวาคม สำหรับคลิปธันวาคมพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภราศีธนาดาวจันทร์พฤษดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ มาดูกันสิว่าพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ชาวพฤษภพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภชาวพฤษภในช่วงเดือนธันวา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  มาดูสิคะความรักเป็นอย่างไรบ้าง อืม โอเค โอเค พลังงานสวยนะ พลังงานใช้ได้ พลังงานสวยใช้ได้ มาดูกัน พลังงานตรงนี้ไพ่วันแรกในวันนี้นะคะไพ่เซตแรกใบแรกในวันนี้ของพฤษภที่เป็นเซตแรกที่ไข่ดึงออกมาจะมีพลังงานไพ่ใหญ่ Major Arcana อยู่หนึ่งใบในชาร์ตตอนนี้ก็คือ The Moon พลังงาน The Moon นะคะ เป็นพลังงานที่พฤษภบางคนตรงนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์มีนได้ หรือคนที่เป็นธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนได้ อีกนัยหนึ่งคือพลังงานตรงนี้ The Moon คือบางคนเนี่ยใครจะบอกว่าถ้าพฤษภบางคนน่ะคุณมีความรักบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับหวานอมขมกลืนหรือว่าเป็นพลังงานของคนที่ว่าเหมือนแบบมีเรื่องบางอย่างที่อยู่ในใจพฤษภตรงนี้จะมีใครบางคนที่มีความรักที่มีในอดีตที่ทำให้คุณมีเรื่องในใจค้างค้างมาได้หรืออย่างเช่นบางคนพฤษภเป็นพลังงานที่มีความน้อยเนื้อเสียใจเนื้อเนื้อต่ำใจกับพลังงานความรักหรือกับคนเหล่านั้นของคุณได้แล้วบางทีพลังงานตรงนี้มันยังมีสะท้อนอยู่ตรงนี้ในไพ่ The Moon พลังงาน The Moon ของบางคนตรงนี้พฤษภบางท่านอาจจะเป็นพลังงานสะท้อนในลักษณะที่มีความหลงไหลหรือมีความที่เขาเรียกว่าคิดถึงใครบางคนตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกัน พลังงาน The Moon เป็นลักษณะนั้นเช่นเดียวกันแฝงใน energy ตรงนี้ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่มีสถานการณ์ความรักที่มันยังสลัวสลัวยังยังไม่อยู่ในช่วงที่แบบเป็นจังหวะที่ใช่กับใครได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หรือพลังงานของความรักที่คุณรู้สึกยังเป็นพลังงานของ energy แบบ ที่มันหม่นหมองอยู่ไม่เป็นไร ขอให้เราเหมือนคล้ายๆกับ รอ energy ที่สวยงามเพราะว่าตรงเนี้ย มันมีพลังงานที่เป็น energy บวกๆที่แฝงอยู่ในไพ่อื่นๆประกอบเช่นเดียวกัน พลังงานตรงนี้มี energy ที่เป็นเลขเจ็ดขึ้นในสองใบในวันนี้ มีเจ็ดถ้วย พลังงานของพฤษภบางคนอาจจะมีพลังงานที่ว่าเหมือนแบบมีตัวเลือกในความสัมพันธ์ หรือว่ามีใครเข้ามาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจในความรักได้ หรืออีกในนึงก็คือบางคน เจ็ดถ้วยเป็นพลังงานของความปรารถนา บางคนอาจจะเป็นความที่ว่าพฤษภบางคนอาจจะปรารถนาถึงใครที่อยู่ในใจคุณที่ทำให้คุณหม่นหมองอยู่ในใจอยู่นี่แหละ อยากให้เขาวนกลับมา อยากให้เขาวนกลับมา อยากให้มีพลังงาน second chance ได้อยู่ตรงนี้นะคะ มันมีความหวังอยู่ตรงนี้ มันมีความรู้สึกหวังอยู่ตรงนี้กับสิ่งที่คุณยังรู้สึกดิดำดิ่งอยู่กับตรงที่ว่าเป็นพลังงานคนเหล่านั้น หรือสิ่งที่แบบเป็นอดีตระหว่างกันด้วย แล้วก็พลังงานตรงนี้สำหรับบางคนที่มีสถานการณ์ที่ว่าเออมันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลยนะคะ มันอาจจะเป็นพลังงานที่เขาที่เขาเรียกว่า คนที่สามารถมีความรักที่ว่ามีใครเข้ามาในชีวิตที่เป็นเหมือนตัวเลือกได้หรือสามารถที่จะมองกันอยู่ หรือดูกันอยู่เพื่อรอการพัฒนาได้ เพราะพลังงานตรงนี้อย่างที่บอกก็คือ เมื่อกี้มีไพ่สองเหรียญ สองเหรียญคือพลังงานบางอย่างที่ว่าเหมือนคนบางคนที่รออะไรบางอย่างที่มีการวนเวียน หรือสามารถที่จะมีพลังงานของ second chance อยู่ตรงนี้ หรือพลังงานการมีโอกาสที่จะสามารถที่จะตัดสินใจให้โอกาสกับใครตรงนี้ได้ ในชีวิตรัก บางคนมีพลังงานแบบนี้ สองเหรียญบางคนอาจจะมีพลังงานที่ว่าเออ มีอะไรบางอย่างที่มากกว่าสองสิ่งสองอย่างที่เข้ามาในชีวิตให้ตัดสินใจก็ได้หรืออีกในหนึ่งบางคนก็คือว่ารอการที่มีอะไรบางอย่างที่สามารถที่จะวนเวียนได้ตรงนี้ตามความต้องการหรือตามเหมือนคล้ายๆกับ พรของคุณหรือว่า ความต้องการของคุณที่คุณปรารถนาเหมือนในไพ่เจ็ดถ้วย ทีนี้คือตรงเนี้ยมันมีพลังงานที่ว่ามันเป็นเจ็ด เจ็ดเหรียญด้วย เจ็ดเหรียญตรงนี้อย่างที่บอกก็คือมันจะมีพลังงานของผู้สบางคนที่ว่าเหมือนแบบถ้าคนคุยกัน คนเริ่มเดทกัน คนรู้จักกัน คนที่คบกันมาอะไรก็ตาม มันจะเป็นพลังงานของการที่ดู ดูสถานการณ์กับสิ่งที่มันเป็นมาเป็นไปในความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ที่เราเกี่ยวข้องว่าเออมันโอเคไหม ถ้าโอเคก็ไปต่อ เฮ้ยมันโอเคหรือเปล่า มันเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกเลเวลอีก step หนึ่งได้ไหม ของ commitment หรือว่า จะมีการที่ว่าเหมือนแบบทำยังไงกับความสัมพันธ์ตรงนี้ หรือว่าเหมือนคล้ายๆกับเป็นพลังของการดูหรือชั่ง เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับประเมินสถานการณ์หรือชั่งใจอะไรบางอย่างสำหรับบางคนด้วยนะคะ มันเป็นการมอง มันเป็นการสังเกต มันเป็นการเช็คเครดิตหรืออะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ แล้วก็พลังงานตรงนี้อย่างที่บอก มีไพ่พลังงานคิงถือถ้วย เพราะฉะนั้นบางคนเกี่ยวข้อง พลังงานผสมบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับพลังงานที่เป็น ธาตุดินก็ได้หรือธาตุน้ำก็ได้ที่เป็นกรกฎพิจิกมีนหรือธาตุดินที่เป็นกันย์พฤษภมังกรด้วยกันเองก็ได้นะคะทีนี้คือพลังงานตรงนี้คิงถือถ้วย ไพ่ตรงนี้สามารถหมายถึงตัวคุณหรือตัวคนเหล่านั้นที่คุณเกี่ยวข้องได้เช่นคนที่มีความอ่อนไหวหรือมีความแบบว่าเหมือนแบบสวิงในความรู้สึก หรืออีกในหนึ่งคือคนที่มีความอ่อนโยนอยู่ข้างในลึกๆและเป็นคนที่บางทีคนตรงนี้ ตัวคุณหรือตัวเขาเหล่านั้นของคุณอาจจะมีพลังของความรักที่ผิดหวังมาในอดีตหรือมีความรักที่มีปมมาในอดีตหรือมีพลังงานของปมในอดีตที่เป็นผลสะท้อนมาถึงปัจจุบันในอนาคตตรงนี้ด้วยที่ว่ามันยังมีพลังงานความรู้สึกสะท้อนมาอยู่ตรงนี้เพราะบางทีพฤษภเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะ พฤษภเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะ <laughs> ค่อนข้างจะรู้เพราะว่าคนใกล้ตัวในครอบครัวเป็นพฤษภถึงสองคนนะคะทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่ต่อก็คือมีไพ่นี้ ที่เป็นหกเหรียญพลังงานหกเหรียญเนี่ยจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าความรักตรงนี้ถ้าพฤษภตรงไหนที่ยังขาดความรักอยู่ มันจะเป็นพลังงานที่เขาเรียกว่าเหมือนรอจังหวะของคนที่สามารถเข้ามาเติมเต็มให้คุณรู้สึกว่าคุณกับเขาพอดีกันได้จริงๆและสามารถที่จะเปิดโอเพนได้อีกครั้งหรือตรงนี้หมายถึงบางคู่ที่เป็นพฤษภด้วยกันมันคือความรักที่คุณพอดีกันอยู่ในตอนนี้ค่ะที่แบบว่า อีกคนนึงเป็นทั้งผู้ให้ผู้รับและอีกคนนึงก็ทำกับอีกคนนึงแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันมี energy ของความ balance อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับบางคู่ที่เป็นพฤษภนะคะรวมถึงพลังงานตรงนี้มีหลายๆคนตรงนี้ที่ต้องการความรักที่พอดีแบบไพ่ใบนี้เลย แต่ถ้าใครที่เป็นความรักที่แบบว่ามันไม่เท่ากันอ่ะมันจะมีพลังงานของคนบางคนที่ให้อีกคนนึงมากเกินไปเพราะฉะนั้นตรงนี้พยายาม balance พยายาม balance นะคะไพ่นี้คือการ balance ด้วยทีนี้ตรงนี้เกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินได้อย่างที่บอกพลังงานตรงนี้สามไม้เท้ามีใครบางคนตรงนี้รอคอยใครอยู่ค่ะรอคอยรักรอคอยใครบางคนอยู่ แน่ๆมีการรอคอยอยู่ตรงนี้อย่างเห็นได้ชัดที่เป็นไพ่นี้ แล้วก็พลังงานตรงนี้นะคะมีพลังงานของ energy นี้ หกถ้วย ฉะนั้นตรงนี้คืออาจจะเป็นรักที่บางคนมีวัยมีวัยหรืออายุที่แบบว่าต่างกันบ้างอะไรแบบนี้บ้างแล้วก็บางคนตรงนี้เป็นช่วงเวลาที่มีใครอะมอบความรักให้หรือเป็นพลังงานที่ว่าเขาเรียกว่าคุณมีพลังงานของ moment ที่มีมีใครตรงนี้ระหว่างคุณกับเขาที่มี moment ความรักให้กันหรืออีกนัยหนึ่งคือพลังงานตรงนี้จะมีบางคนที่เขาเรียกว่าถ้าคุณกับคู่ของคุณเนี่ยเป็นลักษณะอย่างเช่นพฤษภที่มีความที่แบบเกี่ยวกับคนเก่าๆแล้วคุณยังมีความเป็นคู่กันที่วนกันมาได้มันจะมีพลังงานบางอย่างของการ re energy บางอย่างตรงนี้ นะคะเพราะนี่คือไพ่พลังงานแฝงในลักษณะของอดีตหรือไพ่ลักษณะของคนที่ว่าแบบเป็นเป็นวัยเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคนบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับในลักษณะที่แบบเป็นวัยเรียนวัยเด็กหรืออะไรก็ได้แล้วแบบวนกลับมาได้แต่พลังงานตรงนี้เห็นได้ชัดว่าเป็นพลังงาน energy ของคนที่แบบมี energy ของความที่ว่า อยากจะให้อะไรบางอย่างอ่ะมันมี second chance หรือวนมาตรงนี้เช่นเดียวกันสำหรับพฤษภบางท่านตรงนี้พลังงานตรงนี้มีพลังงานไพ่ใหญ่อีกใบหนึ่ง The Star วันนี้มีทั้งพระจันทร์และดวงดาวนะคะพฤษภ The Star เป็นพลังงานของกุมเพราะฉะนั้นพฤษภบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับกุมก็ได้ ราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กุมหรือคนที่เกิดในกุมภาได้สำหรับบางคนตรงนี้ The Star มันเป็นความหวังหรือเป็นสิ่งดีๆตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่า ฝันที่เป็นจริงความหวังที่เป็นจริงในอนาคตของความรักมันมีสิ่งที่ดีรออยู่นะมันคล้ายกับ dreams come true รออยู่แล้วก็พลังงานปิดสุดท้าย The Empress นี่คือไพ่ใหญ่ Major Arcana ที่สวยมากๆนะคะใครจะบอกว่าไพ่นี้ ถ้าสำหรับพฤษภที่มีเกณฑ์หรือสำหรับพฤษภที่มีครอบครัวไพ่นี้สามารถมีเกณฑ์ในลักษณะที่ว่าเหมือนแบบสนับสนุนให้แบบอนาคตเตรียมมีบุตรได้หรือบางคนน่ะพฤษภบางคนที่มีแบบชีวิตครอบครัวคือการที่อยากมีบุตรหรือผู้หญิงผู้ชายของคุณคือมีพลังงานที่แบบว่าเหมือนแบบมีพลังงาน energy รอรออะไรบางอย่างกับตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันสำหรับบางคนนะแล้วก็พลังงานตรงนี้อีกในหนึ่งคือคนที่เป็นผู้หญิงในไพ่แง่นี้ในไพ่แบบนี้เนี่ยหมายถึงว่าพฤษภบางท่านตรงนี้มีพื้นความรักที่ดีหรือความรักที่เป็นความสุขที่รออยู่ค่ะนี่คือไพ่ของความรักหรือคนที่โชคดีในไพ่ความรักเช่นเดียวกัน สวยมากเป็นไพ่ของการกำเนิดอะไรใหม่ๆเป็นไพ่ของการกำเนิดความสุขความอุดมสมบูรณ์ในความรักด้วยนะคะทีนี้พลังงานตรงนี้มาดูไพ่ Angel ว่าว่า Angel ในวันนี้จะมีอะไรบ้างให้กับชาวพฤษภเนาะพลังงานตรงนี้ขอดูไพ่ Angel Answer นะคะ ขอดูไพ่ Angel Answer ให้กับพลังงานของความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภในคลิปธันวาคมความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภ ในช่วงเดือนธันวาคม พลังงานตรงนี้ Angel Answer มีพลังงานอะไรให้กับคุณบ้างขอดูไพ่หน่อยค่ะ Angel Answer มีพลังงานอะไรให้กับคุณบ้างสำหรับวันนี้ของชาวพฤษภนะคะขอดูหน่อยขอดูหน่อย Angel Answer มีอะไรให้กับคุณบ้างในวันนี้ โอ้ Communication clearly ความรักความสัมพันธ์ที่ไปในทางที่ชัดเจนอะไรที่มันรู้สึกว่ามี commitment ขึ้นชัดเจนขึ้นสำหรับคู่บางคู่สำหรับคนบางคนตรงนี้นะคะยังเห็นได้ชัดแล้วก็บางคนเนี่ยมันจะเป็นพลังงานของการที่ Angel มาสนับสนุนว่าบางทีในเรื่องของการพูดคุยการทำความเข้าใจการสื่อสารระหว่างกันอ่ะมันจะชัดเจนและรู้รู้สึกว่าเก็ตกันมากขึ้นระหว่างคนสองคนได้สำหรับคนที่เป็นคู่กันนะสำหรับคนที่เป็นคู่แบบคู่พฤษภที่ว่าคุณมีภรรยาสามีหรือว่ามีแฟนหรือว่าแบบคุยหรือจีบหรือแบบคบอะไรอยู่อะไรแบบนี้มันจะค่อยๆแบบเคลียร์มากขึ้นการสื่อสารจะค่อยๆเข้าใจกันมากขึ้นอะไรแบบนี้ นะคะ แล้วก็ helpful people เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งก็คือ พลังงานตรงนี้จริง ๆ แล้วอ่ะเอ่อนอกจากจะหมายถึงไพ่นี้เป็นไพ่หมายถึงตัวคุณด้วย อีกนัยหนึ่งหมายถึงคือพฤษภจริง ๆ แล้วอ่ะเป็นพื้นดวงที่มีพลังงานของเพื่อน หรือพลังงานของมิตร หรือพลังงานของบุคคลที่เป็นกัลยาณมิตรรอบๆ ในทางที่ดีแฝงอยู่เยอะมากนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งที่ใครจะบอกว่า คือโดยพื้นเลยเนี่ย พลังงานที่คนที่มีพลังงานประมาณเนี้ย อย่างน้อยอะ่ะ ไม่ว่าในด้านอื่นๆชีวิตของคุณจะเป็นไง แต่อย่างน้อยถ้าคุณมีพลังงานของเอ่อผู้คนรอบข้างที่ดี หรือกัลยาณมิตรที่ดีนี่คือพลังงานที่ดีมากๆ ทีนี้มาดูพลังงานของ Lover Oracle กันบ้าง ปิดท้าย Lover Oracle ในคลิปนี้สำหรับพฤษภนะคะสำหรับพฤษภชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์พฤษภในช่วงเดือนธันวาคมพลังงานของไพ่ Lover Oracle มีพลังงานอะไรให้กับคุณบ้างมาดูกันค่ะ ขอไพ่พลังงาน Lover Oracle ให้กับชาวพฤษภหน่อยนะคะ มาดูกันว่าพลังงานตรงนี้เป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ Lover Oracle มีพลังงานอะไรให้กับชาวพฤษภบ้างในวันนี้ ขอดูไพ่หน่อย โอเค โอ้ โอเค ไพ่สวยมาก โอเคนะคะ มันจะเป็นประโยคยาวๆทั้งนั้นเลย ไข่ก็จะรวบสรุปให้ พลังงานตรงนี้คือ เดี๋ยวเป็นไพ่นี้ เป็นไพ่ เป็นไพ่รูปนี้ เป็นไพ่ลักษณะของบางอย่างที่ว่ามีพลังงานบวกที่รออยู่ให้กับพฤษภแน่ๆ You may not always understand why certain things happen. However, there is always a higher purpose you to the event in your life through turmoil. A blessing will soon be revealed. คือพลังงานตรงนี้มันจะมีสิ่งที่ดีที่รอให้กับคุณอยู่ เรื่องอะไรที่ไม่ดี เรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาในพลังงานความรัก หรือเรื่องอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณต้องเจอหรือได้เรียนรู้ ขอให้ไม่ต้องไปหาเหตุผลกับมัน ทุกๆอย่างมันมีปัจจัยหรือมีเขาเรียกว่ามีจุดประสงค์ในการเกิดนะคะ ทุกๆอย่างมันมีปัจจัยและมีเหตุผลในการเกิด หรือเรียกอีกนัยหนึ่งก็คือว่าโชคชะตาหรือ destiny ของเรา ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากนี้ a blessing will soon be revealed คือหลายๆอย่าง มันจะไปในทางที่ดีนะ หรือความรักจะมีอะไรที่ดีที่รออยู่หลังจากนี้ได้ แล้วก็พลังงานตรงนี้ในกองไพ่ Lover ขึ้นมามาบอกอีกว่า Close your eyes and tell yourself that you deserve to feel joyful. You can allow joy into your life regardless of the circumstance you currently find yourself in. คือพลังงานตรงนี้คือไพ่มันเป็นประโยคยาวๆ มันเป็นเหมือนประโยคแบบเหมือนคล้ายๆกับนิยายเลยอะแต่ว่าจะแปลสั้นๆก็คือว่าขอแบบว่าทำงานเยอะๆ หรือใช้ชีวิตกับอย่างอื่นที่ว่าคุณไม่ได้ allow joy เข้ามาในชีวิต คุณไม่ได้เหมือนเปิดรับกับความสนุกสนานเข้ามาในชีวิตมากมายขนาดนั้นนะขอให้คุณอะรับมันให้เข้ามาให้มากๆขึ้นค่ะ แล้วคุณจะได้เห็นถึงความเป็นตัวเองมากขึ้นจากเหตุการณ์ทุกๆอย่าง แล้วมันจะนำความสุขเข้ามา และโดยเฉพาะในเรื่องของความรักด้วย เมื่อคุณมีความสุขมากขึ้น หรือรับพลังงานความสนุกสนานในชีวิต มันจะมีอะไรเรื่องที่บวกๆดีๆในความรักดึงเข้ามาเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นทริคอีกอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะ มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ใครจะบอกว่ามันมีผลทั้งนั้นแหละ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ เอาพลังงานบวกมาให้แล้วกับชาวพฤษภนะคะสำหรับคลิปธันวาฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ว่ายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่สำหรับราศีที่เหลือ รอติดตามนะคะ แล้วก็จบจาก สิบสอง ราศีก็จะเอาพลังงานที่เป็นแรนดอมกับคลิปอื่นๆมาให้เพิ่มเติมอีกนะคะทุกคน หวังหวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆ และรักษาสุขภาพด้วยไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย